Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh.
ที่ผมไม่ไปนะครับไม่ไปคอมเมนต์นะครับก็มีไอ้สมเกียรติ ไอ้ทนายหัวโล้นนะผมไม่ไปนะครับอันนี้มันชัดแล้วนะครับมันชัดเจนแล้วนะครับไอ้มุนีหรือว่าฉายาไอ้กาก อันนี้ผมก็ไม่ไปนะครับไม่ไปคอมเมนต์เนาะพี่มาลีเนาะอ่า อีหน้ากากตัวผู้ตัวเมียไม่ไปไม่ดูไอ้ที่พูดมานี่ไม่ดูนะครับอ่าอาจจะเป็นแฟนคลับครับตัดมานั่นนะดูแต่ไม่ไปดูต้นฉบับใช่ไหมคุณยายนะครับเนาะจะคนเหรอวะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ ไล่มาแล้วเนาะต่อไป บักวีออสนะครับไม่ไปนะครับไม่ไปนะครับแต่ว่าบักวีออสเนี่ยสามารถทำคลิปใหม่ได้ปรับตัวใหม่ได้นะครับเผื่อสังคมนะครับเขาจะยอมรับอันนี้มันเผื่อนะสำหรับวีออสนะครับเนาะพี่ละไมเนาะเอ่อพี่พี่ดาวเนาะ ไม่เคยเข้าไปดูฝั่งนั้นเลยดีมากนะครับยิ่งเห็นแบบนี้ทุกๆคนยิ่งดีนะครับแต่มันมีคนหนึ่งอยู่ในนั้นน่ะนะครับดูตลอดเพราะว่าเป็นแฟนคลับเขาท่านผู้ชมนะครับเนาะอันนี้ก็ไม่ว่านะครับเอ่อใครจะไปเราก็ไม่ห้ามใครจะไปรักกันเราไม่ห้ามแต่เราพูดแต่ส่วนของเรานะครับเนาะแล้วก็บักวีออสแล้วก็บักกันสันดานหมานั่นท่านผู้ชมนะครับเนาะ สันดานหมานั่นอันที่เขาไล่ออกจากอันนั้นนะจากน้องไอ้อย่างว่าเนน เนน เนนใบบุญนะครับอันนั้นนะครับไม่ดูไม่ต้องนะครับเออนะครับเนาะแต่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับเนาะในในสิ่งที่เราเห็นนะครับห้าแล้วเด้ท่านผู้ชม เออแล้วการอีอันอียังก็ ไอขออนุญาตนะ ไม่ไม่เรียกชื่อกะลีสำเพ็งไม่ดูถ่ายสะดุ้ง <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับแล้วก็อีอัน อีเอเย่นนะครับไม่ดูนะครับแล้วก็อีกินหญ้าไม่ดู นะครับ อ่า นะอันนี้ไม่ดูแล้วก็มันมีหลายๆช่องที่นะครับผมเห็นนะครับแฟนคลับผมเนี่ยนะครับเอาเอาแคปเอาคอมเมนต์มานะครับที่ อ่าที่เข้าไปคุยกันเนี่ยทีนี้นะครับเราไม่ได้ทะเลาะกันนะครับส่วนตัวเราไม่เคยทะเลาะกันเราไม่เคยมีปากเสียงกันนะครับแต่นะครับเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะมาตับเพิดพวกนี้ออกไปนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเนี่ยนะครับเคยไปคอมเมนต์เคยไปคุยเขาเคยไปส่งสติกเกอร์ให้เขาแล้วคราวนี้นะครับพอเห็นเขาไปแบบนั้นผมเห็นเขาถ่ายสดผมไม่กล้าไปไหมครับท่านผู้ชมท่านใดคิดเหมือนผมบ้าง กดเลขห้าครับ <laughs> ไม่เคยดูฝั่งเราที่ย้ายไปก็ไม่ดูอ่านะครับอ่านะครับเนาะ O A O S นะครับเนาะอ่าไม่เคยดูนะครับพี่พร พี่พี่พันออนนะครับเนาะ ขอบพระคุณมากมายนะครับเนาะนะครับ นะครับ คือถ้าใครมีความรู้สึกเหมือนผมกดเลขห้าครับเลขห้าอยู่ใกล้เลขสี่นะครับเนาะอ่าผัดนะครับสวัสดีจ้านะครับเนาะกดเลขห้าอ่านะครับคือมีความคิดเหมือนผมถ้าไปแล้วเนี่ย ซี ที แอล นะครับถ้าไปแล้วเนี่ย ถ้าเราไปกดตอนนี้สมมติอ่ามันอ่านแล้วมันด่าเราไหมท่านผู้ชม <laughs> ผมกลัวไหมผมอยากอายผมกลัวอยากอายคนคนที่เขาดูด้วยนะครับโอ้ยเจี๊ยบยัน ใครออกจากลุงพลไม่ตามไปดูอ๋อครับผมโอ้กดเลขห้านะครับเอ่อวิชมตากินนะครับเนาะ ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อคุณรักนะครับเนาะ <laughs> ท่านมีความคิดเหมือนผมไหมสมมุติเราไปนะเราไปปุ๊บเนี่ยเราไม่เคยทะเลาะกันหรอกท่านผู้ชมก็เหมือนกันท่านผู้ชมก็ไม่เคยทะเลาะกันใช่ไหมพี่วาสินีนะครับเนาะเอ่อก็ เราไม่ได้ทะเลาะกันเพราะว่าท่านผู้ชมเนี่ยเป็นท่านผู้ชมจริงๆนะครับสามารถไปชม ไปชมได้ทุกช่องนะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับอ่า กับว่าท่านผู้ชมนะครับจะเลือกไปชมเขาหรือเปล่านะครับนะแต่ว่าผมจะว่านะครับหลายคนไปเนี่ยไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ายูทูบเบอร์นะครับ ด้วยกันเนี่ยนะครับไปแล้วผมกลัวไหมท่านผู้ชมผมยังมองไม่ออกเลยเพราะว่าอ่ามันมีแฝงอยู่บางตนบางตัวนะครับไม่ด่าลุงพลป้าแตนนะ แต่ไปแอบนะครับไปแอบอ่าไปแอบอ่าไปอยู่ในช่องเขาไปเขาอะไรคอมเมนต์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 ตลอดคือทำให้เขาไว้เนื้อเชื่อใจจนเขากดเป็นแอดมินนะครับอ่านะครับแล้วก็ทำตัวเหมือนรักเขาปกป้องใครเข้ามาเนี่ยคอมเมนต์ด่าแล้วก็แจ้งไปในไลน์ขอไลน์ส่วนตัวเพื่อจะขอสิ่งของจากเขาอันนั้นก็มีท่านผู้ชมนะครับอันนั้นก็มีนะครับเพราะอะไรครับเอ่อคือเขาเนี่ย ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะครับกับเรื่องราวบ้านกกอกอะไรก็คือทำขึ้นมาตอนที่แรกก็เหมือนกับรักใช่ไหมบับเบิลบีถ้าเหมือนกับรักเราเฮ่ไปตรงไหนก็ไปตรงนั้นท่านผู้ชมแต่ตอนนี้นะครับไม่ไปแล้วนะครับไม่ไปแล้วแต่ไม่ด่าก็ดีนะครับแต่ว่าในความรู้สึกของเราเนี่ยท่านผู้ชมคือเราเนี่ยไม่ไม่กล้าไปไปคุยไปคุยกับเขาไปคอมเมนต์เขาเนาะพี่เอนนี่เนาะพี่เอนนี่ก็ไปเบิร์ดทุกหม่องเลยนะครับพี่เอนนี่ก็ได้เหมือนกันเนาะใครนิสัยไม่ดีก็ไม่ดูจ้านะครับ อ่า เอ็น จี เอ อี ศูนย์ศูนย์สี่นะครับบอกเลขไปนำนะครับเนาะ อ่ายนยาเลนะครับผมสวัสดีครับผมนะครับเนาะก็ มาเล่าให้ท่านผู้ชมลองลองลองคิดดูว่าคิดตามนะครับคิดตามดูซิว่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับเนาะแล้วก็ท่านใดนะครับที่คิดว่านะครับชมตอนนี้ไม่ทันชมย้อนหลังผมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับคือนะครับถ้าท่านใดยังอยู่กับลุงพลแล้วก็อยู่กับสกิดข่าวนะครับช่วยมาคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าคุณยังอยู่กับเราหรือเปล่านะครับคุณยังอยู่กับพวกเราไหมถ้าคุณมาคอมเมนต์แล้วก็เขียนว่าเชฟยันฉันจะอยู่กับคุณและกับอยู่กับลุงพลตลอดไปผมจะตามไปดูคอมไปดูถ่ายทอดสดจะตามไปคอมเมนต์แบบไม่อายนะครับแต่ว่าถ้าผมไม่เห็นนะครับในคลิปนี้นะครับในถ่ายทอดสดนี้นะครับผมก็จะไม่ไปเพราะว่าผมกลัวนะครับผมกลายจะเป็นมนต์สิบคำสร้อยนะครับเนาะ กลัวฉันกลัวไปหมดทุกสิ่ง นะครับอันนี้ครับผมก็ อยู่กับลุงพลป้าแตนหรือไม่ เอี่ยงวะเดี๋ยวก่อนนะผมอยู่กับลุงพล และเชฟตลอดไปอ่าใครบอกเจ้าแล้วนะครับเนาะ เอ่อวันนี้ขายเสื้อผ้าเราไปแอปไม่ทันนะครับอยากได้เสื้อไอ้ กี่เผาเปิดไปเจอพอดีเข้าไปจ้อยหามเอ้ยเสียดายขนาดนะครับไปติดตามรับซื้อได้นะครับในช่องนาทีสกิดข่าวโอ้ยไม่ใช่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 เรียกชื่อเขาไปโอ้ยขอข้างตัวเองหลายนาทีค่อยบอกเจ้าแล้ว ใครออกจากลุงไปหรือไม่ดีเรากดยกเลิกขอบพระคุณมากมายครับยนยาเหลด้วยนะครับเนาะผู้ใดนี่ เอ่อพี่เวียนะครับนะครับเนาะพี่บรรเพ็ญนะครับเนาะเอ่อ เข้าเรื่องรอดู <laughs> มีช่องเดียวที่เราดูคือช่องท่านเป็นผู้ใหญ่ ให้สติ ช่าง ให้สติข้างเรา นี่อย่างเนี้ยเข้าไปดูก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่จนกว่าผู้ใหญ่กว่านะครับเนาะ พี่นาทีนะครับคอยผู้ใดทักทายจมอีหยังจมอีหยังคอยกะยูเด้อนี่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 นะครับ ฮ่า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 พี่ทีน่าสวัสดีเลยนะครับสำหรับนะครับยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็อ่ายูทูบเบอร์แบบยูทูบเบอร์อ่าเรียกว่ายูทูบเบอร์เก่ายูทูบเบอร์ใหม่นะครับเนาะ คือในฐานะนะครับที่เรานะครับทำเกี่ยวกับข่าวลุงพลป้าแตนแล้วก็ข่าวเด็กน้อยหายมาตั้งนมตั้งนานนะครับเนาะตอนนี้นะครับมันเกิดเหตุการณ์นะครับแบบไม่คาดคิดนะครับเพราะว่าบางคนก็ออกไปลอยๆเข้ามาก็เข้ามาหวังผลประโยชน์เพื่ออยากจะได้แฟนคลับเข้าไปติดตามแต่ช่วงนี้นะครับมันรู้สึกจะผันเผไปแล้วนะครับโดยเฉพาะคนที่เคยไปกราบขอโทษขอขมากราบส้นตีนลุงพลป้าแตนยังกลับมาเรียกลุงโถลุงไอ้ลุงเถิกลุงพวยอะไรนะอ่ายายเถิก ไอ้พวยนะครับไอ้นี้นะครับผมขอบอกนะครับว่านะครับไอ้พวกนี้นะครับมันเป็นพวกที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ สันดานหมาหมารักปัญญาไปกินนะครับผมบอกตรงคือนะครับ ไปขอโทษไปทุกสิ่งทุกอย่างทำทำแบบให้ตัวเองนะครับได้เขาเรียกว่าได้ได้ใจผู้ชมก็แล้วกันท่านผู้ชมนะครับเนาะส่วนใครกดยกเลิกไม่เป็นอันนี้เป็นหน้าที่ของท่านแต่ว่าผมมาเล่าเฉยๆไม่ระบุช่องใครถ้าใครเดือดร้อนเจอกูเจอผมพูดผิด <laughs> นะเพราะว่าอะไรนะครับไปไปทำดีกับเขาท่านผู้ชมเคยเคยด่าใครว่าเขาแล้วนะครับแล้วก็ ไปกราบขอขมาขอโทษจะไม่ทำอีกแล้วอันนั้นนะครับ เขาเรียกว่า ภาษาหมาหรือเปล่านะครับ ภาษาหมาหรือเปล่านะครับคือ คือคือไปแล้วก็ออกมานะครับก่อนจะไปก็เหมือนเดิมนะครับก่อนจะไปเนี่ยก็ด่าเขานะครับพอคนไม่ดูคนไม่ติดตามเอาสินะครับหัวเสียงเมียงนะครับเข้าไปนะครับเข้าไปหวังผลประโยชน์เพื่อตรงนั้นเพื่อจะเรียกแรงศรัทธาท่านผู้ชมผมจะบอกอะไรให้นะครับคนไทยนะครับ มันเป็นคนไทยที่แบบเขาเรียกว่าอะไรท่านผู้ชม คือให้อภัยคนนะท่านผู้ชมนะครับโจรกลับตัวกลับใจนะครับสังคมให้อภัยเสมอนะครับเราไม่รู้หรอกว่าโจรส้นตีนนั่นนะครับมันจะกลับไปเป็นโจรอีกแต่เราก็ให้อภัยแต่มันก็ได้แค่ไป กลับใช่ไหมไปแล้วกลับแล้วมันจะมาอีกนะครับ ไม่ไม่เอาแล้วท่านผู้ชมผมเชื่อว่านะครับทุกท่านคงไม่เอาอีกแล้วเพราะว่านะครับมันเป็นหมาหยอกไก่ท่านผู้ชมอันนี้บอกตรงนะครับเนาะเอ่อจริงๆอุปเดวามึงเนี่ยแต่ <laughs> อุปเดวามึงเนี่ยบอกแต่บอกภาคกีมึง อีหยังบอกแต่ตื่นบอกฮามอุปเดวามึงอ่ะมึงจะไปไหนก็ช่างของมึงนั่นมันเป็นเขาเรียกว่าบอกแต่นี่มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าสโลบายของมันก็แล้วกันนะครับเนาะมันจะอยู่ไหนก็ได้เพราะว่ามันเป็นพี่น้องของบักแต่นะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่บักแปรนะครับบักแปรมาแล้วท่านผู้ชมเป็นท่านแปรนะครับท่านผู้ชมอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นท่านผู้ชมไม่หนีไปไหนท่านผู้ชมก็ ไม่ได้ทำข่าวลุงพลก็ทำข่าวอื่นไปแต่ผมพูดถึงคนที่นะครับเคยด่าเขาแล้วก็ออกไปนะครับ ไอ้ด่าเขาแล้วก็เข้าไปเข้าไปแล้วก็ออกมาตอนที่แรกก็ยังไปกราบไปลุงพลป้าแตนอยู่ตอนนี้ทำไมเป็นอ่า ไอ้เถิกไอ้พวยนะครับท่านผู้ชมผมผมมองดูแล้วนะครับผมคิดว่าพวกนี้ท่านผู้ชมมันรักใครไม่เป็นแม้กระทั่งตัวเองมันยังไม่รักท่านผู้ชมนะครับเนาะเนี่ยนะครับออกมาด่าออกมาว่าท่านผู้ชมมันก็ใช่อยู่นะครับคนที่เขาชอบดูดราม่าเขาก็ชอบดูนะครับว่ามึงจะด่ายังไงคนที่เขาจะเข้าไปดูแล้วก็จะเอาข้อความของมึงเนี่ยนะครับเอาไปเก็บเป็นหลักฐานเพื่อจะฟ้องร้องมันก็มีนะครับไม่ใช่ว่ายอดวิวดีแล้วทุกอย่างมันจะดีมันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่จริงๆนะครับ มันมันมันเหมือนแบบ เอ่อกินบนบ้านขี้รถบนหลังคาเรือนอันนี้มันก็สุภาพไปนะครับผมคิดว่าถ้าผมเปรียบนะครับท่านผู้ชมผมจะเปรียบว่านะครับหมาหลายเจ้ากินข้าวหลายบ้านอันนี้ผมว่ามันน่าจะดีกว่าสำหรับคนเหล่านี้ท่านผู้ชมนะครับเนาะแล้วก็นะครับ ไอสัตว์หลายๆตัวทั้งหลายท่านผู้ชมตอนที่มาอยู่กับลุงพลเนี่ยนะครับสัตว์พวกนั้นนะครับใครไปแตะต้องลุงพลไม่ได้จนผมทำคลิปทำข่าวท่านผู้ชมจำได้ไหมผมทำคลิปทำข่าวออกไปนะครับผมบอกว่านะครับ เนี่ยลุงพลเนี่ยใครไปแตะต้องไม่ได้จริงๆนะครับคือแค่ไปสะกิดไม่ได้ก็คือมีพลังจอมพลังนะครับไม่ว่าจะยูทูบเบอร์สายนอกสายในเนี่ยโดดตะคุบโดดสับจิกหัวนะครับจกดากแงหูขี่ คือนะครับแตะไม่ได้นะครับจนกระทั่งเอาแบบนี้ก็แล้วกันเช่นอีหน้ากากตัวเมียเนี่ยท่านผู้ชมนึกออกไหมหน้ากากตัวเมียอีสันดานมานั่นแหละท่านผู้ชมขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมผมจะสุภาพเฉพาะ ท่านผู้ชมที่น่ารักของผมนะครับผมจะไม่สุภาพเฉพาะคน